ยวเราจะมาสอนวิธีการประกอบกันนะครับว่าการใส่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่น้องอลิสาเขานำมาขายให้โดยที่แบบว่าแยกชิ้นส่วนออกมาเนี่ยนะครับ วิธีการใส่ใส่ยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็ถ้าเรามีสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับนี่เอาสเก็ตบอร์ดมาหน่อยอันนี้เป็นเห็บหมานะฮะ X board เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ให้ทำการใส่ลูกปืนเข้าไปตรงนี้ก่อน1อันนะครับ แล้วก็เอาด้านนี้ลงเข้าไปนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะตรงนี้นะฮะแล้วก็กด แรงๆนะฮะ กดให้รู้สึกว่ามันเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็ดึงออกมาดูนะครับ นี่เห็นไหมเข้าเรียบร้อยนะครับ ดูเลยนะครับ พอเข้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้ทำการ standby รออย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไปอันนึงนะครับ แล้วก็ใส่แกนแม่เหล็กเข้าไปแล้วทำการกดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้อเสนอแนะคือล้อสเก็ตกับลูกปืนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฟิตติดกันอย่างนี้เสมอไปนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมาคนละรุ่นคนละทรงนะครับไอตัวเนี้ยมันอาจจะเล็กกว่านิดนึงได้นะครับ เวลาเรามือกระเทาะเนี่ยถ้ากระเทาะช้าๆแล้วก็ไม่ออกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้ากระเทาะแรงๆแล้วเอาจนมันจะออกเนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะสุดท้ายยังไงเนี่ยลูกปืนเนี่ยมันอยู่ในล้อปุ๊บเนี่ยมันไม่มีการหลวมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาจะ fix ตัวปกติ แต่บางทีบางคนชอบคิดว่าต้องแน่นมากๆเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ลูกปืนบางอย่างเนี่ยหลวมนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะพวกนี้มันยืดหยุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็นะครับข้ามมาหลายเรื่องเลยอ่ะโอเค ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำการกดลงไป เห็นไหมครับ เราดึงขึ้นมาเห็นไหมลูกปืนติดหมดแล้วหน้าหลัง แล้วก็พร้อมกับแกนเนี่ยเขาอยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับ ส่วนสิ่งที่สำคัญที่สุดของการประกอบล้อนะครับ ล้อที่เป็นแบบว่าล้อไฟไงเห็นไหมหัวหมุนเนี่ยไฟจะไม่ค่อยออกดูดิเห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแกนแม่เหล็กข้างในเนี่ยนะครับมันยังหมุนตามอยู่นะครับ วิธีการง่ายๆก็คืออยากให้ล้อไฟเกิดไฟขึ้นนะครับ คุณต้องขันน็อตก่อน ไม่ใช่ว่าคุณใส่เสร็จแล้วคุณหมุนแล้วบอกว่าไฟไม่ขึ้นเห็นไหมฮะเห็นไหม เดี๋ยวขันน็อตเข้าไปก่อนนะ ขันเข้าไปเลยนะครับ นี่ ขันให้มัน ตึงมือนะอย่าไปแน่นจัด อย่าไปบางจัดถ้าปกติล้อทั่วไปล้อทั่วไปเป็นยังไงล้อไปอย่างนี้ ล้อทั่วไปเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะขันแล้วก็ขันออกประมาณครึ่งของครึ่งรอบให้มีระยะกึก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 หน่อยใช่ไหมแต่อันเนี้ยถ้าเราทำให้มันมีระยะกึกกึกอะอย่างเงี้ย ไฟมันไม่ค่อยออกเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าแกนแม่เหล็กเขาหมุนตาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขันให้มันตึงเลย แต่อย่าไปแน่นเกินไป ขันพอแบบว่าขันแล้วรู้ว่าตึงละแล้วลองมาหมุน เห็นไหมแกนแม่เหล็กเขาถูก fix ตัวได้ไงฮะหลังจากนั้นเนี่ยไฟเขาก็ทำงานตามเห็นไหม ก็สำคัญสุดท้ายก็อย่าไปใส่เฉยๆแล้วหมุนเด้อขันน็อตก่อนนะครับ วันนี้Atom Moza ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ